โอ้โห นี่ดูดิทุกคน โอ้ เช้ามาตื่นมาดูดิ โอ้มีม้าขาวด้วย ไม่มีอานอ่ะ ไปดีกว่า บีบแต่หน่อยสิ ไม่ได้ยิน ได้ยินแล้ว โอเค มีเสียงไอ้นั่นทำอยู่นะ ทุกคน โห ผมพูดก็น่าจะไม่ได้ยินมั้ง ผมพูดน่าจะไม่ได้ยินนั่นแหละ ผมต้องพูดดังๆ โอ้โห ตอนเนี้ย ดูดิ ไม่มีบ้านน่ะ หาบ้านไม่เจอ หาบ้านก็ไม่เจอนะทุกคน เสียงพูดผมเบามากเลยอะ เบาจริงป่ะทุกคน หืม วันนี้น้ำมันก็จะใกล้อยู่ ขอเจอบ้านเถอะ สาธุ โอเค สงสัยต้องไปแวะนั่นแล้วแหละ โอ้ยไม่มีบ้าน ก็มองทางนี้ก็ไม่มี หันไปก็ไม่มี แต่มีบ้านก็ดีแล้ว บ้านหน้า นี่ไง โห ต้องมาหกพันขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง มีซอมบี้คอยต้อนรับอยู่ ซอมบี้ตัวเร็ว มานี่ ตัวเร็ว โอเค ต้อนรับอย่างดี ไปดีกว่า ขึ้น ตอนนี้เลขหนึ่ง มาได้สักไกลขนาดนี้ อู้ มีหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ มีปืนไหม โอ้ อู้ มีระเบิด โอ้ ระเบิด กระสุน กระสุน ระเบิด เอาแต่ว่า ผมเผลอเก็บกระสุนนี้ไปอะ ผมเผลอเก็บ ไม่ ได้สัมภาระมาเยอะเลย มีระเบิดทั้งระเบิดด้วย จุดได้ด้วย ถ้าจุดปุ๊บ ผมตายเลย เนี่ยสัมภาระ ลากมาเชื่อม ดีนาไมต์ มีต้อนรับอยู่ตัวเดียว แสดงว่ามันเป็นเจ้าของบ้าน ลากมา เชื่อมและ ไปดีกว่า มีหมู่บ้านแต่เราไม่แวะ แม่ขอต้อนรับใช่ไหม นี่แต่ว่าก็รับไหวอยู่นะ ถึงแม้มาได้ไม่เยอะ บางทีก็มาได้ไม่เยอะ รับไหวอยู่ ไม่เป็นไร รับสัมภาระมา เราจะ ค่อยย่องไป กำจัดซอมบี้ มาแล้วตัวนึง โอ้มาดิ มาเป็นขโยง มานี่ โอ้เอ้ย มาขึ้นได้ด้วย มาขึ้นได้ด้วย ลง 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 เออ ขึ้น โอเค อ้าว อะไรเนี่ย เหนื่อยชะมัดเลย save reverb ได้ปะ ไม่ได้ โอ้ ลองขึ้นดิ อุตส่าห์ล่อมาหลายตัว ที่สุดมันก็ขึ้นได้ เพราะว่าปีนหัว ปีนหัวซอมบี้อ่ะ แย่เลย ปีนมันปีนหัวซอมบี้ โอ้ คราวนี้เอาจริงแล้ว คราวนี้ไม่ยอมแพ้ แน่นอน คราวนี้ต้องซื้อไปทั้งหมดสองก้อน รอบเมื่อกี้ก็ซื้อไปสองก้อนนะ แต่ว่าไปแล้วก็ไปไม่เจอว่าสักหลังเลย หลงทางนะนี่ เก็บไอ้นี่ดีก่อนดีกว่า โอเค เก็บไป แล้วก็ลากไป ปูนปูน มีบ้านพอดีเลย เริ่มใหม่นี่ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะ ที่มีบ้าน แต่ว่าปัญหาคือมันมีปืนเป้าอ่ะ ซอมบี้มันมาเยอะอ่ะ จะจะลองจัดการหมู่บ้าน ผมจะอาศัยอยู่บ้าน อยู่ที่บ้าน อยู่ที่หมู่บ้านให้ดู คนเป็นคนแรก มาแล้วตัวนี้มาแล้วเราอยู่ตรงนี้ โอ้มันเดินผ่านได้ โอ้โหเด้งเด้งเด้งมันเด้งมันเด้งมันเด้งนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มันเด้งขึ้นมา มันเด้งตลกมากเลย ซอมบี้เด้ง โอเคขึ้นมา ครึ่งถัง มีอีกเปล่ามันเป็นบ้านธรรมดานะ ผมว่าตั้งเป้าว่าหาปืนดีกว่า ไม่ซื้อปืน โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้ไม่ไม่มันไม่ไม่มันไม่ มีไม่ โอ้หนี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  นี่โห มีตั้งเยอะโอ้โหเยอะแยะ ซอมบี้เยอะแยะ เฮ้ยใจหาย ดูดิมีอีกปะ อีกไหม ไม่มีแล้วอ่ะ โอเค จะได้ไม่ต้องตายซอมบี้วิ่งเร็วทั้งนั้นเลย พวกซอมบี้วิ่งเร็วทั้งนั้นเลย อ่าเดี๋ยวนะไม่มีแล้วแล้วเหรอ ซอมบี้ด้านด้านหลัง โอ้ไม่มีแล้วไปดีกว่า ซอมบี้ทั้งนั้นเลย พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะให้ทำ เจอพวกนี้ก็ไม่คุ้มแล้วแหละ หมาป่ามาอีกแล้ว ไม่รู้อะตัวอะไรตาย ไปดีกว่า จะมืดแล้วมั้ง เบรกเบรกเบรกตรง E S โอ้มีบ้าน อาร์ สาม เลขสามตอนนี้อยู่ที่เลขสาม เฮ้ยมีด็อกเตอร์แน่เลยอะ อันนั้นด็อกเตอร์แน่เลย พร้อมบวก ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ หลังขาวอย่างเงี้ยด็อกเตอร์ ใช่ด็อกเตอร์ มาด้านหลัง มาแล้วจะได้ไม่ต้องเข้าไปบวก โอเค เอมีอีกเปล่า มีอีกป่ะเนี่ย โอ้มีอีกแต่ว่าโอ้โอ้ยออกมามันออกมา โอ้ไม่ เฮ้ยนึกว่ามันจะเข้ามากระจก มันเสือกเด้งออกมาเลยอะ โอ้ย เออชุบชีวิตสักหน่อยไปรับมา รักษา โอเคไปรับมาไปรับไปแล้วก็เก็บ สัมภาระ หมดละ ตรงนี้ซอมบี้ทั้งนั้นเลย เจ็ดแล้ว บ้า ตอนนี้น่าจะมืดแล้ว โอ้ นี่ เป็น safe floor แน่เลย เอ้ย แต่ไปดีกว่า มืดแล้ว มืดอย่างนี้ ต้องไป หมู่บ้านผ่านไปเลย ไม่ต้องสู้ละตอนนี้ ไปที่อื่นดีกว่า ไปป้อมเราก่อน ป้อมเราอยู่ไม่ไกล ซื้อกับดัก เออ แต่เรามีไอเดลไมไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราตายไปแล้ว แล้วเราก็ไม่มี เรา ไม่ไม่น่าจะมีเดลไมมีบ้านพอดีเลยบ้านคน โดนยิงตายแน่นอน ขอพ้นบ้านข้าง โอเค ไปดู เออ ร้านขาย เอ๊ะ ร้าน อ๋อ อยู่นู่น เห็นละ นั่นไง ตายไป ร้านนี้มีโอ้ มีที่กันกระสุนด้วย ยี่สิบบาท อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเกาะไหล่ หูแพง เจ็ดห้าบาทเยอะ โอ้ นี่คือกล้องถ่ายรูป นั้นซื้ออันนี้ไปหนึ่งอัน ลากไป ลากไป ลากออก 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 ลากออกยังไง ลากออกยังไง เก็บกระเป๋าไปแล้วกัน มีหนึ่งอัน ก็ออกมา ตอนนี้ตายทั้งนั้นเลย แวมไพร์มั้ง ไม่ใช่แวมไพร์ดิ ซอมบี้ เอา จริงๆอ่ะโอ้มันมันดีดอ่ะคน อ่ะเราจะเอาไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้เพื่อกันป้องกันแล้วก็เดินแต่ว่ามันจะไอ้นี้ไม่ดีดิมันก็จะไม่ดี ก็จะต้องอยู่สูงๆเพื่อไม่ให้มันยิง ใช่เราจะอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วก็เดินเข้าแบบนี้ใช่ โอ้ เอาไปรับมา ไปปล้นซอมบี้ได้ ซอมบี้ข้างนอกก็ไม่ต้องแต่ว่าไอ้ข้างๆได้เนี่ยมาถึงหมื่นแล้ว คือผมเล่นกับเพื่อนผมมา ก็ไปถึงหมื่นเจ็ด แล้วแหละเพราะว่าเพื่อนผมอ่ะเขาชำนาญ ก็คือใครรู้ปะ ไทยทาย ก็คือผมนั่นแหละครับ คือคิดดูคือผมนั่นแหละ ซอมบี้กลางทางอย่างนี้ โหโหดูนู่นดิฝูงม้ามันยังไม่โดนยิงเหรอ ฝูงม้าอยู่ตั้งไกลเลย ตอนนี้ดูซอมบี้ ตายไปยังตายไปยัง ตายแล้วมั้ง โอ้ไม่มี แสดงว่ามันออกมาหา ผมทั้งหมด ตอนนี้มีโหล้อ ล้อเต็มเลย ข้างนอก ไม่มี ไปเข้าไป เรา เราลองขายล้อ ลองของออกมา ลองสาย แผ่นโอ้ขายได้ห้าบาท ล้ออะล้อไปไหนแล้วล้อไปไหนแล้ว ล้อ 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 ล้อล้อไหลไปไหนโอ้โหล้อไหลไปนู่นเลย สองล้อเลยนั่นน่ะ พูดจริง ล้อก็คือขยะ หรือว่าเก็บมาล้อเดียวเก็บมาสองล้อนะจำได้ สองมันไหลไปไหนอ่ะ สอง อีกงานนึงมันหายไปไหนอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ โอ้ไม่ต้องตามหาละหายไปหายไปหายไป เก็บซอมบี้ไป เออลองขายซอมบี้ตัวหนึ่ง อ่ะ ขายได้ปะ ไม่ได้ทิ้ง ทิ้งแล้วทิ้งตรงนี้ ไม่ได้ ไป ไปเถอะมียี่สิบบาท ลดมาสิบ ผมก็ป้องกันได้ละไป ไป แต่ไม่มีปืน ไงพวกนั่นน่ะ อืม ลองไปดูก่อนไหม ดูแถวแถว เอ๊ะ แสดงว่าต้องเป็นโจร โจรจริงๆ แต่ผ่านมานานแล้ว มีบ้านเปล่าหน้า โอ้ เชื้อเพลิงหมด เชื้อเพลิงหมดอะ ทุกคนทำไงดี หนึ่งละลาย ช่วยด้วย help me เราอะไรขายได้ เอ้ย เราอะไรเผาได้ ลืมชื่อ หมดแล้ว แสดงว่าต้องเป็นซอมบี้ที่เผาได้ งั้นเราอยู่บนนี้ไปเลย บนกล่องใหญ่ นี่ บนนี้ จะมืดแล้วพอดีเลย หรือว่าซ่อนในล้อดี เออ ซ่อนในล้อดีกว่าเนาะ ตีซอมบี้ได้ด้วย ตีไม่ถึง อยู่ตรงกลางตีไม่ถึง ใช่ เนี่ยตี งัดตีนี่ ซ่อนในล้อ โคตรโหดเลยอะ โคตรโหดเลยซ่อนในล้อ โคตรโหด ดูดิ โคตรโหดมาก โหดมากเลย ซ่อนในล้อ ตีถึงด้วย แล้วถ้ามันทำอะไรถึงอะ เราก็ต้องหลบดิ หลบ แล้วถ้าเกิดมันมาติดในห้างเรา เราลองอยู่ตรงนี้ เอ้ย เราลองเข้าไปในนี้ เข้าไปในนี้ เอ้ย ไม่ได้ ต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น มันมีก้านล้อติด โอ้ มืดละ ตอนนี้คงไม่ทันละ ฟ้าผ่าแน่เลย หน้าตาแบบนี้ โอ้โห มืดมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ฟ้าผ่า ใช่ไหม ออกมา อุ้ย นั่นไง ตกใจ ตกใจ นั่นไงหาเชื้อเพลิงไม่ได้ เดี๋ยวต้องรออีกคืนนึง ต้องรออีกคืนนึง กระเป๋าไม่มีอะไรแล้วอะเนี่ยทิ้งไม่ได้ โห ทำไงล่ะทีเนี้ย อืม ดู ทราย ก็เป็นจริงนะ ไม้ก็สมบูรณ์ โอ้โห ดู ผมมืดปุ๊บนี่ดำปิดปีเลยลาง แล้วดูทรายดิ โห เป็นเงามันดี มัน มัน มันสมจริงหน่อยนะ สมจริง สมจริงไปนะเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นสนิมเนี่ย โอ้โห ชั่ว ดูดิ อันนี้ โอ้โห ดวงตา ดวงตาไม่มีลูกตา ดวงตาไม่มีลูกตา แล้วดูนี่ ผ้าพันแผล โห ยังเป็นจริง นี่ลูกตาไม่มี โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเนี่ย โห โหดมาก ทำดีนะ ไม้ก็เป็นไม้แบบไม้โบราณ โบราณโบราณหน่อย นี่มืดปุ๊บ ดูดิ โห เงานี่ก็สมจริงมันนะ มันก็สมจริงเกิน เกมเนี้ย รถไฟแต่รถ แต่มีแต่รถไฟอ่ะ ไม่รู้ รถไฟสมจริงไหม ซอมบี้อ่ะ ซอมบี้อ่ะ ตัวตึงเลย คือมันเจ๋งมากอะ เมื่อไหร่เช้า พั่วทิ้งไปเนี่ยประชิด เนี่ย เนี่ย โอ้ล่วงแล้ว แล้วจะเอา แล้วจะเอาอะไรไปเป็นเชื้อเพลิง เนี่ย ไม่มีเชื้อเพลิง ไปได้ไง เออ หรือว่าลงเดินไป เดินไปประหยัดเวลากว่าป่ะ ไม่มี ใครจะเป็น ใครจะช่วยเป็นเชื้อเพลิง ลองเดินไปเรื่อย ใครจะช่วยเป็นเชื้อเพลิงอ่ะทีเนี้ย มาก็หนีได้ทัน ลองไปตีซอมบี้ตัวหนึ่ง ต้องอยู่ตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆตีซอมบี้ ค่อยๆเข้า ค่อยๆล่อเข้ามา หรือว่าไปบ้านนู้น ไปบ้านนู้นดีกว่า เดินอยู่ตรงข้ามกัน เอ้ย แต่มันก็ไกลจากรถไฟมากนะนะ เพราะว่าเสียวซอมบี้มันเดินมา เยอะๆ ดูดิโหเป็นฝูงอะทุกคนเชื่อผมนะเป็นฝูงอะ เนี่ยตรงหมู่บ้านพอดีเลย ถ้ามานะทุกคนมาเป็นฝูงอะ ผมว่าถ้าผมว่ามาเป็นฝูงอะ คือไม่ไหวแน่นอนเนี่ยซอมบี้มาตัวนึงแล้ว ยังดี โอเค ไม่มี อยู่มันอยู่ตรงข้ามแบบซอมบี้ข้ามมาได้เลยอะ ซอมบี้เห็นได้เลยเนี่ย โหเชื้อเพลิงก็น้อยเกินโอ้จานทอง กาชาไม่เอา นี่มา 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 โอ้มี snake oil บริโภคได้ บริโภคได้แล้วแล้วเมื่อกี้นะ มันมีคำว่าบริโภคได้ ไปรับมา แล้วก็ไม่ต้อง ต้องหนีแบบประชิดประชิดอะ ต้องย้อนไปข้างหลังอะ คือผ้ามัน แผลเก็บไว้ดีกว่า มันจะดี ผ้ามันแผลเก็บไว้ โอ้โหเดินไกลด้วยอะทุกคน เนี่ย snake oil ดื่มได้ แต่ว่ายังไม่ต้องอันนี้ผ้าพันแผล เนี่ยถ้ามาทีนะมาเป็นฝูงอะ คือไม่ไหวอะ แต่ว่าเดินไปให้รถไฟก็ไกลแล้วนะเนี่ยไกลมากเลย ไกลมากคือไกลมาก บางทีคือจบคลิปได้เลย คือเนี่ย เชื่อปะจบคลิปได้เลย จบคลิปก็พอ แต่ว่ายังไม่ต้อง ไปปล่อยของ ได้ซอมบี้มาหลายตัวโอ้ขึ้นไม่ไม่ขึ้นอะไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้น โอ้โห บัก ลบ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 โอเค เฮ้ยโอ้โหยังมาตรงนี้อีกเหรอ โอ้ยยังมาตรงนี้อีกเหรอเนี่ย มาอะไรตรงนี้ เฮ้ยลองตีมันดิ นี่ไง ลดทีละนิดอะ ตีไปเรื่อยๆ โอเค ตายยัง ตายแล้ว เก็บมา ไป ขึ้นชื่อว่า เป็นเมืองที่ไม่ได้แย่ แต่ว่าหนัก ดูดิ เป็นขโยงอ่ะ เนี่ย ดูดิ ไปดีกว่า โห ไม่ไหว ไม่ไหว อย่างเงี้ยไม่ไหว ตรงนี้มันจะตามไหม อันนี้ก็ตามมา มันก็ยังตามมาเป็นขโยงนะ แต่นี่ ตีก่อนเลย ไอ้ตัวนี้ มันไปไหนละ โอ้ยมืดแล้วอะ โอ้ฟ้าผ่า ไม่ได้ละ ไปดีกว่า เชื้อเพลิงก็จะหมด ไปที่วัง ไปที่ตัวเอง จะถึงไหม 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 ดูกัน เชื้อเพลิง โห เชื้อเพลิง เห็นได้เลย ว่าใกล้หมดจริง คน โห แต่มีบ้านหลายหลังนะเนี่ย ถึงต้องถึง ต้องถึง ต้องถึง เอาหมดก่อนแล้ว หมดก่อนแล้ว หมดก่อนแล้ว ไหน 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 โถ ดูดิ เต็มเต็มอ่ะ เอาครับ ก็ขอแค่เดียวว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ดูดิ เต็มเต็ม ดูดิ โห